งานก็จะมีปัญหาตลอดนะหลวงตา
อย่างงี้ปัญหาเรื่องงานก็มี
ครับ
ปัญหาเรื่องหนี้สินก็มี
ใช่ครับ
ปัญหาบริวารก็มีปัญหา
หนักด้วยครับ
ทุกอย่างมีปัญหาไปหมด
ครับ
ตัวเองเนี่ยไม่เคยแท้ง
ไม่เคยครับ
ไม่เคย พาคนไปแท้งหรือเปล่าไปทำ
ก็ที่ว่าแนะนำน้องอะครับให้ตังไปใช้จ่ายครับ
ให้เงินน้องไปทำแท้ง
ครับผม
อันเนี้ยรู้ชัดเลยใช่ไหม อันนี้รู้ชัดเลยใช่ไหม
ทราบ
ว่าเงินที่ให้ไปเนี่ยเขาไปทำแท้งแน่นอน
ใช่ครับชัดเลย
แล้วก็มีกุมารอีกหนึ่ง ท่านเทวดาให้เงินน้องไปทำแท้งนี้ และกุมารอีกหนึ่งนี้ยังเป็นปัญหายังอยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย อยู่เลยนั่นแหละหนา ยังอยู่นั่นแหละคราโกรธมากด้วยสินะแหละท่านเอ๋ย
เด็กโกรธเพราะว่าเธอเป็น ต้นเหตุทำให้เขาตายถ้าไม่มีเงินอาจจะไม่แท้งก็ได้ ไม่รู้แหละแต่ว่ามีส่วนในการให้เงินเข้าไปใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วกรรมอย่างอื่นของตัวเองมีหรือเปล่า
ยังไม่แหละท่านเอ๋ย เรื่องเด็กเลยก่อนนั่นแหละหนา ตอนนี้ส่งผลนั่นแหละครา
ณเวลานี้เด็กเท่านั้นที่ เป็น เจ้าแห่งกรรมที่อยู่ในตัวเธอณเวลานี้ต้องแก้ไขอย่างไรบ้าง
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้บุญนั้น15 วันนั่นแหละหนา กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมครา
ใช่แล้ว
อีก10 วันหนาแหละท่านเอ๋ย
กุมารอีก10รวมแล้ว25วัน ทำได้หรือเปล่า
เดือนภายในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
พฤษภาคม
ครับ
วันที่เท่าไหร่
ประมาณ21ครับ
21
21ครับ21กุม
21 21พฤษภาคมจะทำให้ครบเลยใช่ไหม
พฤษภาคม ครับต่อเนื่องให้ครบ
พร้อมจะทำให้21พฤษภาคม ให้ มาบวชเลยตามนี้ท่านี้เด็กจะเอาอะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง
ชายหรือหญิงกันแล
ไม่ทราบครับ
ครับหลวงตา
อ้าว เธอเป็นชาย ที่ เขาให้เงินไปทำแท้งใช่ไหม
ครับ
เธอกับไอ้กุมารก็รวมเป็น2คน2ชาย
ครับ
โอเคทำทุกอย่างหรือเปล่า
ทำครับ
งานการด้วยใช่ไหมฮะเงินทองทุกอย่างพร้อมหมดเลยใช่ไหมครับ
ครบทุกอย่างหรือเปล่า
ครับ
มีแผนจะเพิ่มงานอีกหรือเปล่า
ครับ
มีเอก
หมดแล้วนะ <laughs> บ้านรถทุกอย่างไม่เหลือแล้ว
<laughs> ไม่เหลืออะไรแล้วก็
ที่นาก็ไม่เหลือแล้วนะพอแล้วเนาะ
เพราะว่าถูกกระทำก่อนใช่ไหม
ใช่หลวงตา
ดังนั้นก็ต้องขอแก้แค้นไป
ก็เหมือนหนูก็ไม่มีอะไรเสื้อผ้าก็ไม่มีใส่
ตายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับหลวงตา
เพราะนั้นก็ต้องไม่มีเหมือนกัน
มาตาไม่มีเหมือนกัน
นี่คือเป้าหมายใหญ่
ใช่ครับ
เข้าใจยัง
ครับ
ตัดสินใจผิดพลาดนิดเดียว ก็คือ กรรมหนักตามมาเลย
ต้นเหตุก็คือน้องชายเนี่ยไปมีแฟน สองคนอ่ะ ทีนี้คนที่สองมีปัญหากันท้องขึ้นมา ทีนี้สุดท้ายก็ไม่มีก็วิ่งมาหาเราปรึกษาเรา ก็กลายเป็นค่าใช้จ่ายก็เป็นเราไป
เพราะนี่ไงไม่คิดไง คือจะไปโทษใครไม่ได้หรอก
ครับครับ
เข้าใจเปล่ามันสร้างปัญหาได้มันก็ต้องแก้ปัญหาได้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนไทย ส่วนใหญ่นี่นะ เชื่อพระพุทธเจ้าว่า ปาณาติบาตการฆ่าคนการทำร้ายคนเป็นกรรมใหญ่ เราก็จะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเลย อันนี้เราก็ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าด้วยก็เลยไม่สนใจด้วย ทั้งหมดบนโลกใบนี้ก็เลยคิดว่าไม่มีกรรมแต่ว่าสุดท้ายมันก็ส่งอยู่ดี
ครับ
เป็นว่าสำนึกผิดหรือยัง
สำนึกผิดแล้วครับ
สำนึกผิดแล้ว
เชื่อได้เหรอหลวงตา
อะไรนะ ไม่มันยังไงมันก็สำนึกผิดอยู่แล้วไงเขาก็มาขอชดใช้ไง เอาเป็นว่าเราได้ไปเกิดก่อนปัญหามันคือพ่อเธอ ที่ไม่อะไรอ่ะไม่ระมัดระวังไม่มีความรับผิดชอบ
ก็ได้งานหมดทุกคนแหละหลวงตา
น้องก็ดีอยู่ป่ะทุกวันนี้
โอ้หนักเลย
เละเลยเหรอ
ครับ
ก็คงเหมือนเธอแหละแบบ แรงมาแรงไปใช่ไหม
ครับ
แล้วแม่ล่ะฮะแม่เขาล่ะหมายถึง เมื่อกี้พูดถึงพ่อแล้วแม่แล้วเป็นไง
จะเหลือเหรอ
ไม่สนหรอกหญิงชายใช่ไหม
ใช่ครับใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เด็กเละ ไม่คือง่ายใครที่อยู่ใกล้ตัวก็เหมาไปด้วยเลยใช่ไหม
ครับ
ลูกเต้าไปหมด
ครับ
งานการเละหมด
ทางพินาศ
บริวารทั้งหมดพัง
ครับ
ตามนี้เลย อย่าคิดว่าเด็กน้อยไม่มีฤทธิ์
ใช่
เด็กน้อยเนี่ยแสบกว่าเพื่อนเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่เขาเรียกอะไรวะ อารมณ์แปรปรวนใช่ไหม
มันไม่ใช่หลวงตา เราไม่มีความปราณีอ่ะไอ้เรามันมีความปราณีเหรอหลวงตา
ก็เข้าใจไง คราวนี้เด็กก็เลยแบบว่าอารมณ์ปี๊ดขึ้นมาก็เล่นมันเลยใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวก็เละ
มันมีแต่ความโกรธความแค้นอยู่ตลอดเวลาหลวงตา มันไม่มีอารมณ์ดีหิวขึ้นมาทรมานขึ้นมามันก็ยิ่งโกรธยิ่งแค้นครับหลวงตา
ใช่ เฮ้ เห็นเด็กคนอื่นมีเสื้อผ้าใส่ปี๊ดอีก
ครับ
เขามีกินอีกปี๊ดอีก
ครับ
มันไปโรงเรียนปี๊ดอีก
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นชีวิตจะต้องตกต่ำตลอดเวลา
ตลอดเวลา
เพราะอารมณ์เด็กมันไม่ได้ดับไป
ครับ
ครับ
เห็นอยู่ทุกอย่างใช่ไหม
ทุกอย่างหลวงตา
ยิ่งเห็นยิ่งแค้น
แค้น
ตามนี้เข้าใจยังอย่าคิดว่าฤทธิ์เดชน้อยนะ
ครับ ครับ หลวงตาที่บ้านที่ผมปฏิบัติอยู่นั่นยังถูกต้องไหมครับหมายถึงที่
เอาทีละเรื่องเอาแค่มันจัดการไอ้เด็กนี่ก็ไม่ก็เอาไม่ตัวไม่รอดแล้ว
ครับ
อย่างอื่นคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก เข้าใจไหมเขาอยู่ในตัวเธอเข้าได้ตลอดใช่ไหม
ได้
มันเหมือนกับว่าเรามีลิขสิทธิ์พิเศษใช่ไหม
ได้
จะหลับจะตื่นได้หมด
ได้
ขับรถขับลาได้หมด
ได้หลวงตา
กินข้าวกระอักตายก็ได้ใช่ไหม
ได้หลวงตา
นอนอยู่ไม่หายใจก็ได้
อยากตายไหมล่ะ
<laughs> ทำได้ทุกอย่าง
พอแล้วล่ะพอแล้ว
ปิดจมูกก็ตายแล้วใช่ไหม
ครับ
เอานิ้วไปกดเส้นเลือดในสมองแตกตายอีก
ครับ
หาสาเหตุไม่เจอ
ไม่เจอ
แต่ก็คือเด็กนั่นแหละ
ใช่
อยู่ที่ว่าอารมณ์มากมายน้อยเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่หลวงตา
จำไว้ด้วย
แต่เขาบอกว่าไม่ให้ตายง่ายหรอกให้ค่อยๆตาย
อ๋อ ตายแล้วไม่มีของเล่นใช่ไหม
ใช่หลวงตา
ทรมานไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่เหมือนอย่างที่หนูถูกทรมานแหละ
รู้ยังรู้ยัง เข้าใจยัง
ครับ
นี่แหละเขาก็เคยเป็นคนเขาก็เคยเป็นผู้ใหญ่มาก่อน นี่เขาเป็นเด็กตลอด ก่อนมันจะมาตายเนี่ยก่อนจะมาเกิดมันก็เป็นผู้ใหญ่อย่างพวกเรานี่แหละ
ครับ
แล้วพอตายแล้วมันจะมาเกิดใหม่ลุ้นว่าจะได้เกิดใช่ไหม
ครับ
ดีใจเลย
ดีใจ
วางแผนอย่างแล้วว่าแบบ ชาตินี้กูต้องเอาให้เจ๋งที่สุดใช่ไหม
ใช่หลวงตา
ตายเลย
ตายเลย
ซวยเลยแผนหมดแผนแตก
ครับ
ดับฝันไปเลย
ครับ
แค้นสิ มีเลย เพราะฉะนั้นอย่าล้อเล่นนะ สนุกนิดๆหน่อยๆแต่ชีวิตของคนที่เขามีความหวังรู้ป่าบางทีมัน กว่าจะลุ้นขึ้นมาได้เกิดนี่แบบ
ยากลำบากนะหลวงตา
ใช่แล้วพอเข้าคิวเสร็จปั๊บโดนเคลียร์ออกอีก
โดนฆ่าเลยอ่ะ
ถูกฆ่าอีก
ครับ
หน้าแค้นตามนี้
ครับ
เป็นว่าสำนึกผิดแล้วใช่ไหม
สำนึกผิดแล้วครับ
ตั้งใจบวชให้เขาไปแล้วกันแล้วก็ยุติกันไปชาติหน้าจะไม่ต้องถูกฆ่าอีกแล้ว
ครับ
บ๊ายบายชื่ออะไรบอกหมดยัง
ยังไม่ได้บอกชื่อแล้วก็เสื้อผ้าแล้วก็
ยังเลย
บอกข้าวของมาเลยไหนๆก็เข้าใจกันละใช้จ่ายกันไปเลย
ปล่อยสัตว์แล้วก็สังฆทานค่ะหลวงพ่อ
ชื่อ
ชื่อธนงศักดิ์ครับ
ธนงศักดิ์ค่ะ
พระกุมารล่ะ
กุมารชื่อทอง
กุมารชื่อทองค่ะ
ทอง อ้าว กินอะไรกันสองคน
กินครับหลวงตา
ว่าไป
กินหูฉลาม
โอ้โห ของ หูฉลามเลยเหรอ
มันไม่เคยกินอยากกินดูงั้นแหละหลวงตามันเป็นยังไง
มีขายแบบว่าหูฉลาม
ยังไม่รู้ที่เลย
มีค่ะหลวงพ่อ
หูฉลามแบบกระป๋องปลอมหรือว่าหูฉลามอะไร
ฉลามหูฉลามเยาวราช
โอ
โอ้โห
้
ไม่เวอร์เลยเหรอ หม้อหนึ่งเป็นพันนะคุณ
เรื่องของเขาหลวงตาจะกินทั้งทีอ่ะกินทำไมข้างถนนนะหลวงตา
ไหวเปล่า นะ ก็เพาะปลาก็เหมือนกันน่ะ
ไม่เหมือนเคยกินแล้วกระเพาะปลา
เหรอ
มันของปลอมหนังหมูนะหลวงตา
เหรอ ไปจัดให้เขาหน่อยถ้
ครับครับ
วยหนึ่ง ตัดสินใจผิดก็ต้องรับผิดชอบไปใช่ไหม
ครับ
หนักหน่อย
ครับ
ตามนี้
แล้วอีกอย่างเดียวขอแค่อย่างเดียว
กินอย่างเดียว
เป็ดกับไก่อย่างละตัวพอแล้วหลวงตา
ให้ได้ไปคุยเขาได้ว่าหูฉลามกินมาแล้ว
ใช่
ตามนี้
เป็ดเยาวราชก็กินมาแล้ว ไก่เยาวราชก็กินมาแล้ว พอแล้วหลวงตาผลไม้ไม่เอาหรอก
ไม่เอาขนมเป๊ปซี่อะไรไอ้พวกนี้เซเว่นตามนี้ เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเอาไม่เหมือนชาวบ้านแน่หลวงตา
เอาเหมือนชาวบ้านเนี่ย
ไม่เหมือนชาวบ้าน
ไม่เหมือนค่ะ
เอาแบบไหนอ่ะ
เอาชุดเณรหลวงตา
ชุดเณรค่ะ
ชุดอะไรนะ
ชุดสามเณร
สามเณรค่ะหลวงพ่อ
ชุดสามเณร
จะบวชเลยเหรอ
ครับ
สาธุ โมทนาด้วยได้บุญแล้ว พูดง่ายจะเข้าสู่พระธรรมแล้วใช่ไหม
ครับ
ไม่อยากจะทุกข์ทรมานอีกแล้วใช่ไหม
ใช่ไม่อยากยุ่งก่อนจะเข้าเป็นเณรขอกินหูฉลามสักครั้งหนึ่ง
ขอ ขอสักครั้งหนึ่งใช่ไหม
ครับ
จะได้ ชุดสามเณรปล่อยสัตว์อะไรบ้างสามเณรน้อย
ปล่อยเต่ากับปล่อยกบครับหลวงตาอย่างละ5 ตัวก็พอครับ
และสองคนเลยเหรอสามเณรอ่ะ
2 คนครับ
มันมีกุมารหนึ่งไง
ครับ
โอเคป่ะสามเณรน้อยชื่ออะไรกันบ้างวะเนี่ย
ถ้านนศักดิ์กับกุมารทอง
สุธนงศักดิ์กับกุมารทองสามเณรธนงศักดิ์
ครับ
สามเณรก็คือสองชุดที่จะไปบวชพร้อมกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณน้อง
อ้าว เรียบร้อยปล่อยสัตว์แล้ว สังฆทานสองชุดตามนี้
ครับ
พฤษภาคม21บวชให้เลยสามเณรเตรียมตัว
ครับ
บวชพร้อมกันไปเลย
ครับ
บ๊ายบายไปได้
ครับหลวงตา
อันนี้อย่าให้มันไป ปวดปัสสาวะอะไรมากมาย ถอนกำลังก่อนสามเณรตอนนี้
ก็ต้องดูกำลังก่อนหลวงตาว่าแน่วแน่ไหมเป้าหมายของเรา
เขาตั้งใจยัง
ตั้งใจครับ
ตั้งใจแล้ว
ก็ไม่เป็นไรดูกันต่อไป
สาธุ ไปได้
ครับหลวงตาลาหลวงตาครับ
บ๊ายบายสามเณรไปไป